สวัสดีจ้า วันนี้เรามาดูของเล่นชิ้นใหม่ของเรา นี่เราจะมาเปิดกล่องของเล่นชิ้นใหม่ของเรานะ มาดูกันเลย
ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่มันถ่ายบ่สวยหรอก
นี่ นี่ เจ้าหมาน้อยของเรา เป็นไง น่ารักหรือเปล่า เจ้าหมาตัวน้อย นี่ เรามาดูได้ เจ้าหมาตัวน้อย เป็นไงบ้างของเล่นชิ้นใหม่ของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีจ้า บ๊ายบาย